ได้ยินเสียงนกกระเรียนร้อง ก็เลยมองหาว่ามันอยู่ไหน มันอยู่ในทุ่งนานี่จ้า ซูมเข้าไป ไปใกล้มันไม่ได้ดอก เดี๋ยวมันก็หนี ซูมเข้าไป สองตัวจ้ะ ภาษาสวีเดนเรียกว่า trana แต่พอลองไปแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้ว เขาว่านกกระเรียนจ้ะ มันจะอยู่เป็นคู่ๆอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลยจ้ะ มีครั้งหนึ่งไปเห็นมันอยู่ตัวเดียว แสดงว่าอีกตัวที่เป็นคู่ของมันได้เสียชีวิตไปแล้ว มันก็เลยอยู่ตัวเดียวไปตลอดเลยจ้ะ มันก็ไม่ได้หาคู่ใหม่ มันจะอยู่เป็นคู่ๆอย่างนี้แหละจ้ะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา เดินเข้าไปใกล้มัน มันก็จะหนี มันค่อนข้างกลัวคนจ้ะ เวลาเราซูมแล้วขยับมันจะค่อนข้างวืด <laughs> มันจะค่อนข้างวืดไวมากจ้ะ ตอนนี้มีนกกระเรียนอยู่สองตัว อยู่ทุ่งนาไกลมากจ้ะ ตอนนี้ซูม 10 เท่าเลย ภาพมันก็เลยได้แค่นี้จ้ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีอยู่นะ ที่ได้เห็นเขาใกล้ๆ ตอนนี้เขาก็ยืนมองแล้วจ้ะว่า มันตัวอะไรกำลังเดินมาหาฉัน <laughs> เขาเตรียมจะหนีกันละ นกกระเรียนจ้ะ เวลาเขาส่งเสียงร้องเสียงเขาจะก้องไปไกลมาก สองตัว ไม่รู้มาวางไข่กันหรือเปล่า มันจะมีอยู่เบืองหนึ่งจ้ะที่ว่านกกระเรียนลงมาเป็นพันๆตัวเลยอะ น่า ได้ยินเสียงไหม หวังว่าจะได้ยินนะ ถ้าเดินไปหาอีกเขาจะร้องไหม ไม่ร้อง <laughs> ไม่ร้อง นี่แหละจ้ะ นกกระเรียน จะมีอยู่ทั่วไหนทั่วไปจ้ะ จะลงอยู่ตามทุ่งนาของชาวนา แล้วก็จะอยู่กันเป็นคู่แบบนี้จ้ะ น้อยครั้งที่จะเจอสองสามคู่ ส่วนใหญ่จะเจอแค่คู่เดียวแบบนี้ละจ้ะ เดินหนีไปแล้ว เขาไม่ชอบให้คนเข้าไปใกล้จ้ะ อันนี้ขนาดอยู่ไกลมากเลยนะ หลายร้อยเมตรอยู่นะเนี่ย เขายังเดินหนีเลย ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้าเจ้านกกระเรียน นกกระเรียนนี่ก็เป็นนกที่ ถ้ามีภาพนกกระเรียนในบ้านก็เป็นสิริมงคลอยู่จ้ะ นกกระเรียนก็เป็นภาพสิริมงคล อันนี้เราเห็นตัวจริงๆ ก็คงสิริมงคลเหมือนกัน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว เขาจะบินกลับมาไหน มีไหมเนาะ ไม่มา